Trap Member ของเราในเดือนนี้ขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสายสินิพา คุณสายฟรี วี แปด คุณโอป้า และคุณนภัสที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel ครับ ในคลิปนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ไม่เชิงว่ารีวิวแล้วกัน เรียกว่ามาเล่นมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับ กับตัวของ demo วงเล็บ demo นะ Vanguard Dear Days นะครับ ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าไอตัว demo มันไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ แล้วมันก็สามารถเข้าไปโหลดเล่นได้ใน Steam ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นแค่ demo นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะ โอเค แล้วก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกับ Vanguard ภาคเก่าๆ ที่ออกมาตั้งแต่สมัย ทรี ดี เอส Switch นะครับนะถึงอันนี้ยังอยู่ใน Switch ก็ตามนะ ทรี ดี เอส แล้วก็ Switch นะครับ แล้วก็รวมถึงใน part ของตัวไอ Vanguard Zero ด้วยว่า โอเค มันมีดีมีแย่ต่างกันยังไงนะครับ จริงๆ พอเราเข้าเกมมาเนี่ย เราก็จะได้เห็นในส่วนของหน้าจอที่มันจะเป็นโหลดเกมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆ แล้วก็มีให้ New Game โหลดเกมอ่ะตามนี้เลย New Game โหลดเกมแล้วก็ออก ซึ่งอาโตะลอง New Game ไปแล้วแหละนะครับ เราก็เลยจะมาโหลดเกมให้ดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าจริงๆ แค่ New Game มันแค่พูดถึงอะไรนิดหน่อย มันเหมือนอะไรนิดไอ้เรื่องนู่นเรื่องนี้นิดหน่อย เราก็ไม่ได้อะไรมาก โดยหลักๆ เนี่ย มันจะมีให้อยู่คร่าวๆ โหมดเนี่ยอยู่ สี่ โหมดนะครับ ในนี้ก็มี Tutorial Tutorial ก็สอนอ่า Option ไว้ปรับค่านู่นนี่อ่ะเดี๋ยวอยากให้ดู Option นิดนึง Option จริงๆ เราปิดไปหมดเรื่องเสียงนะครับ แล้วก็จะมีพวก Text ความเร็ว พวกไฟอันนี้อาจจะเป็นพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกของมันอะเปิดหรือปิดอ่า regular ภาษาอ่าอ่านะครับนะปึ๊บเลือกแล้วก็ brightness อันพวกนี้ยังไม่มีเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ แล้วก็จะมี display ก็สามารถปรับ solution ให้เข้ากับหน้าจอเราได้นะครับ แล้วก็มีอื่นๆ อะไรอย่างนี้ <coughs> ซึ่งแน่นอนครับก็จะเป็นเหมือนเกมออนไลน์ทั่วไป อ่ะ แต่ทีนี้ตรง tutorial เราไม่เข้าให้ดูนะ เราไปดูที่ shop กันก่อน คือในรูปแบบของ demo เนี่ย ถ้าตัวเข้าใจไม่ผิด มันมีแค่ตัว deck แต่ว่าถ้าจริงๆอ่ะ ที่เหลือเนี่ย มันก็คงจะไม่หนีกับของเก่ามาก ก็คือซองให้เปิด sleeve อ่ะพวก accessory นะครับ ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีแค่นี้ ตัวเกมมันจะให้ deck เรามาทั้งหมดให้เป็นใน demo เนี่ยให้ ห้า deck แล้วเราก็ใช้อีแต้ม วี พี เนี่ยซื้อ ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าใครเคยเล่น Vanguard ในตระกูลของพวกนี้มาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่ามันสามารถ <coughs> เอา วี พี เนี่ยซื้อได้ทุกอย่าง วี พี ได้เกิดจากการเล่นมาซื้อซองหรือซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าการ์ดซ้ำก็เอาไป craft ได้ list สามารถกดดูได้ครับ ก็จะมีตามนี้นะครับ ในนี้มันให้อะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ สามารถกดดู list ได้นะครับ โอเค และทีนี้อันนี้น่าจะเป็นซองเปิด ซึ่งมันเป็น demo ที่เราบอกไปเลยมันเปิดให้ดูไม่ได้ อ่ะ มาดูในจุดของ story กันบ้างที่เขาให้มา ตัว story นะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จริงๆมันก็ด้วยความเป็น demo อ่ะมันก็เลยปิดไว้เยอะ แต่เราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีค่าสองอันอันนี้ อันนี้อันนี้คือแผนที่ก่อนนะ ให้ดูแผนที่ ก็จะมีตัวร้านการ์ดแล้วก็ตัว main นะครับ main versus อันนี้ก็คือคนที่ให้เราสู้นั่นแหละ แต่ว่าหลายๆสถานที่ก็ยังปิดไว้อยู่ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้ว่า มันมี สี่สี่ห้าห้าศูนย์ สี่สี่ห้าศูนย์ เนี่ย วี พี เนี่ยคืออ่าค่า วี พี ที่เราไว้ซื้อและค่า ซี พี เนี่ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันคือการ์ดที่ซ้ำมันจะกลายเป็นค่า ซี พี และให้เราไป craft ได้นะครับ จริงๆเสียงเกมมันจะมีเพลงนะแต่เราขอปิดไปเพราะว่าจะได้แบบรีวิวง่ายแล้วไม่เผื่อโดนลิขสิทธิ์ด้วย อ่ะทีนี้ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control จริงๆน่าจะเห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละซึ่งตัวปุ่ม control นี่แหละนะครับมันก็จะกดได้ดูหลายๆอย่างอ่ะอันนี้เป็น ที่ที่แบบว่า mark ตัวละคร ถ้ากด S ก็จะเป็นด่านต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กด C เป็นเมนูก็จะเข้าเมนูนะครับ D skill นะครับ select option main menu อ่ะ option กับ main menu ก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะครับ แล้วก็ตัวละครเราก็จะมีชื่อใช้ชื่อ deck อะไรอยู่ชื่อ fighter แล้วก็มี ed skill เนี่ย ถ้า D skill เนี่ยจะไม่ผิดนะครับ มันจะประมาณว่าใส่แล้วมันจะเพิ่มเหมือน buff อะนะ ให้เราแบบมี เนี่ยตามผลของมันแล้วกัน Lighting Spark อย่างเงี้ยการันตีชนะ for the Rock People อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าตัว Draw Trigger อะไรอย่างเงี้ย มันจะบอก Change Draw Trigger your check Damage Trigger ก็คือเอาจริงๆอ่ะ มันมีผลค่อนข้างเยอะจากการที่ลองเล่นเพราะตอนแรกมันให้ใส่ Draw Trigger แล้วแม่งมือเต็มเลย ไม่มีตัวเล่นแม่งมีแต่ Draw Trigger นะครับ นะก็จะมีให้ปลดล็อกกันอันนี้ ซึ่งใครถ้าซื้อตัวเต็มมาก็น่าจะมีตรงนี้ให้เล่นกัน โอเค แล้วก็จะมี Z ก็จะเป็น Select ก็จะเป็นให้ดูเรื่องของอ่าเข้าไปดูเลยนะครับ เรื่องของ deck เรื่องของอะไรอย่างนี้ปึ๊บจริงๆตัว deck มันไม่มีอะไรครับ เนื่องจากมันยังปรับไม่ได้นะครับ มันก็จะเลยแบบเป็น อ่าเขาเรียกอะไรดี เป็นแบบปกติไปนิดนึงนะ นี่ก็จะเข้าเนื้อเรื่องนะครับ ก็สามารถใช้ S เป็น fast forward ได้ V เป็น auto ได้นะครับ แล้วก็ B เป็น skip ได้ ซึ่งเราเป็น skipper ครับ เราก็ skip เลย อ่ะ นี่ก็จะเป็น deck นะครับ ตัว deck ของเรา ก็ถ้าเราจะดู ไอ วี select ก็ ไอ ดี skill ก็จะกดตรงนั้นได้หรือว่าตัวนี้ได้ อ่ะ ถ้าเรากด อ๋อ เมื่อกี้เหมือนว่ามันสามารถดันเข้าไปได้เลย ต่อสู้ครับ ภาพสวยสดใสครับ อ่ะ นี่ฉากต่อสู้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เริ่มมาเป่ายิงฉุบก่อนอ่ะมาครับ กูเป่าอันนี้ด้วยนะครับ อ่า เราเริ่ม เราเริ่มก่อนแล้ว อ่ะ แล้วมันก็จะเหมือนเดิมครับ ให้ mark ก่อนว่าอะไรเอาอะไรไม่เอานะครับ trigger เก็บเหมือนเดิมครับ อ่ะ ประมาณนี้ปุ๊บ แล้วถ้าได้ก็ confirm สามารถใช้เมาส์กดหรือใช้ ตัวของ คีย์ลัดที่เขาให้มาก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความถนัดนะครับ โอเค ride จากมือหรือ ride จาก deck อ่ะแล้วเรา ride จาก deck เราก็กดไปครับ ภาษาอังกฤษนะ มาเลยเล่นค่อนข้างง่าย เอานี้ อ่าปุ๊บ แล้วก็ confirm เข้าปุ๊บ อ่ะก็เล่นเหมือนปกติอะครับ ถ้าใครรู้ mechanic ของตัวแวนดีอยู่แล้วก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แล้วก็อันนี้เข้า main phase อ่ะ phase ดูตรงนี้ turn ดูตรงนี้จำนวน damage จำนวนการ์ดในกองจำนวนการ์ดบนมือเหมือนกันครับสองฝั่งนะครับ อ่า ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ไม่มีเรากดข้าม phase ข้าม phase ต้องกด W End phase อ่ะปุ๊บ มันจะมีความยุ่งยากนิดนึง <coughs> เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะ ride มาก็จะสู้กับเราปกติเลยครับ ภาพมันจะสวย อ่ะเข้า main phase เขาอะไรอย่างนี้เข้า battle phase ตีปุ๊บ บวกพลังมาเรียบร้อยป้องกันไหม ถ้าไม่ป้องกันก็กด no guard นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ปุ๊บเช็คมาไม่มีอะไรครับ โดนหนึ่ง damage โบะนะเป็นเกรดสามตกลงไป เข้า turn ของเราครับ stand and draw อ่าเหมือนเดิม ride ride จาก deck ก็ได้อ่ะ ride จาก deck ปุ๊บ ride จาก deck แล้วก็เก็บ heal trigger ครับเหมือนเดิม confirm ปุ๊บ มันเก็บหรือมันทิ้งวะจำไม่ได้ อ่ะ ใช้ skill call call ตัวนี้ การ์ดสองใบเหรอตัวนี้กับตัวนี้ก็ได้ confirm skill จะเป็น skill เหมือนลากลงนะครับ อย่างนี้อ่ะเราไม่ต้องรีวิว skill มันนะเนาะอ๋อมันทิ้งมือเออมันไม่ได้เก็บลืม ไม่ได้เล่นดีนาน อ่ะเสร็จปุ๊บเป็น main phase อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็คือเราให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะแล้วก็ตีก็กด ถ้าเราไม่ call แล้วเราก็กดไปได้เลยครับ แล้วก็อาจจะเอาข้างปุ๊บอ่ะ mark ก่อน mark ปุ๊บตี อ่าก็จะมี skill อาจจะมีเอฟเฟกให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้ ปุ๊บ อ่ะได้เช็คพีจง พี จี อะไรว่าไปขึ้นมือตีพัว อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันคร่าวๆเดี๋ยวเราคงไม่เล่นจนจบนะครับ อ่ะ end phase ปุ๊บเข้า turn ฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกดออกได้ไหมได้นะครับ ซึ่ง ตัวเกมก็จะตีกันประมาณนี้ครับ อันนี้เราให้ดูตัว skill เฉยๆเวลาจบเนี่ยจะชนะหรือจะแพ้มันก็จะได้ค่า วี พี ตรงนี้มา แล้วมันจะบอกว่าเนี่ย ถ้าคุณทำ skill ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อะไรที่มันจะเป็นค่า วี พี ให้คุณได้บ้าง นะครับ อ่ะขอกลับออกมาก่อน ด้วยความที่มันเป็นอ่า เรียกว่าไง เรียกเป็น demo นะครับ มันก็เลยมีเท่านี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาพูดถึงตัวเกมมันกันต่อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปที่หน้าของ Steam ก่อน ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าของตัว Steam นะครับ ของตัว Cardfight Vanguard Dear Days แล้ว ซึ่ง <coughs> อันนี้จะเป็นเชิงเปรียบเทียบนะครับ หลังจากนี้ไปถ้าสมมติว่าใครแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับ ตามนั้นอันนี้เป็นความคิดเห็นของแอตโตนะครับ ที่เราก็ค่อนข้างเล่นเกมของ Vanguard มาค่อนข้างเยอะนะ โอเค มาดูราคากันก่อน ราคาเต็มของ Vanguard Dear Days เนี่ยคือราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นราคาในตัวของ Steam นะครับ ถ้าเป็นราคาในสวิตเข้าใจว่าจะแพงกว่านี้นะครับผมซึ่งแอตโตจำตัวราคามันตรงๆไม่ได้ว่าเท่าไหร่เห็นเห็นมีราคาพอสมควร แต่ทีนี้ ตัวเกมมันเนี่ยก็จะได้ส่วนในส่วนของเนื้อเรื่องหลักหมดเลยนะครับ แล้วก็ มาดูนิดนึงตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่องเสริมนะครับ เนื้อหาสำหรับเกมนี้ ซึ่งมันมีการคิดราคาหมดเลย แล้วก็ แอตโตพอเข้าไปดูมาแล้วนะครับ ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูทีละอัน ก็จะมี additional card press นะครับ ก็อันเนี้ย ถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ย มันจะมีการให้เปิดซองถึงบล็อกที่สี่เลย มันเป็น season season pass ที่ ถามว่า เหมือนอารมณ์ season pass ที่มันจำเป็นจะต้องเติมอะเติมแล้วก็จะได้การ์ดมา อ่าถึง volume สี่นะครับ ที่เป็น ดี เอส เอส ศูนย์ สาม ประมาณนี้ นะ ซึ่ง ก็ ถามว่า season pass ของเกมยุคสมัยปัจจุบันต้องเติมไหมต้องเติม แล้วก็ character นะครับ ถ้าอยากได้ character ตัวไว้เล่นก็ราคาตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ซึ่งก็จะมีไอจิมีใครมีเลน แล้วก็ถ้าอยากได้ rare card <coughs> ถามว่า rare card เอาไปทำมะเขืออะไรพี่ คืออย่างนี้ครับ rare card มันคือต้นขั้วของการ craft บางทีเราอาจจะต้องได้การ์ดใบนั้นมาใบหนึ่งก่อนแล้วก็ craft ได้มันจะไม่เหมือนในซีโร่ที่เราไม่มีเลยแต่มันจะมีลูกใบนั้นให้อยู่ก็ craft ได้อย่างเงี้ยมันคือต้นขั้วอารมณ์เหมือนต้นขั้วของมันในการ craft มีตอนนี้มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าชุดนะครับ แล้วก็ character sleeve ก็ราคาเท่ากัน แล้วก็อันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นบอกเลยว่าอ่านไม่ออก นะครับ เป็น sleeve เหมือนกัน น่าจะเป็น sleeve เหมือนกัน มันบอกว่า character sleeve นะครับสองอัน แล้วก็จะมี บี ดี ดี เอส ดี sleeve ซึ่ง เอาจริงๆเกมมันก็ไม่ถูกขนาดนั้น ถ้าเอาแค่ว่าเกมมันต้องซื้อเกมราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท รวมกับ season pass เนี่ย มันก็ล่อไป สองพัน เกือบจะ สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ ก็ ระบบของเกมเนี่ย ถ้าถามส่วนตัวแอตโตแอตโตจะมองว่าเกมเนี้ย มันเล่นในคอมมันดีไหม มันดีในแง่ของคนที่จะ cast เกมนี้เท่านั้นแหละ เพราะว่าตัวปุ่มหรือตัวอะไรมันอะ มันค่อนข้างจะต้องจำนิดนึง แล้วมันจะไม่ได้แบบเหมือนปุ่มที่อยู่ใน ที ดี เอส กับ Switch ซึ่งปุ่มใน ที ดี เอส กับ Switch อะมันจะกดค่อนข้างง่าย และอันเนี้ยมันเหมือนว่ามือซ้ายเราอะกดปุ่ม มือขวาเรากดเมาส์ อันนี้กรณีในคอมพิวเตอร์นะ แล้วเราก็ต้องเล่นด้วยการวางเมาส์อันหนึ่งแล้วก็กดก็แก๊กก็แก๊กอีกข้างหนึ่ง มันมีความยุ่งยากบอกจะใช้เมาส์อันเดียวได้ไหมได้ แต่สำหรับคนที่จอใหญ่ๆ น่าจะรู้ดีว่าการลากเมาส์กว่าจะมากดลากไปลากมาอย่างเงี้ย มันค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร นะครับมันค่อนข้างไกลพอสมควรบางทีแบบมันต้องเคลื่อนไหวบ่อย ก็ ถ้ามันเป็นปุ่มมันก็อาจจะง่ายกว่าหรือถ้าจ่อจอยเลยอันนี้ก็จะตัดปัญหาเรื่องนั้นไปได้ แต่ทีนี้ครับ เกมการ์ดอ่ะ มันเป็นเกมที่กินระยะเวลาการเล่นค่อนข้างนานพอมันเป็นเกมที่กินระยะเวลาการเล่นค่อนข้างนานเนี่ย บางคนเขาไม่ได้อยากเล่นอยู่บ้านเขาก็จะพกไปติดเล่นที่นู่นที่นี่มันเป็นเรื่องปกติของเกมการ์ดนะครับก็เลยจะแบบเออ มันอาจจะแบบ ดูแล้วแบบถ้าเราซื้อในส่วนของฝั่งคอมพิวเตอร์เนี่ยหรือใน Steam เนี่ยมันอาจจะลำบากนอกจากคุณมี Steam Dot หรืออะไรอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้ ในตัวเกมทั้งหมดถ้าเปรียบเทียบกับภาคเก่าเป็นยังไงนะครับก็บอกเลยครับมันก็ แค่เปลี่ยนรูปแบบของการ์ดนะครับแต่ระบบหลักๆก็คือเหมือนเดิมระบบหลักๆวิธีการเล่นอะไรเหมือนตั้งแต่สมัย ที ดี เอส เล่นมาเลยก็ feel การหักมุมกล้องเข้าไปดูการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเลยและถ้าเปรียบเทียบให้ใกล้ที่สุดใน gen เดียวกันก็คือ Vanguard อี เอ็กซ์ อะที่มันมีเฉพาะในโซนญี่ปุ่นของ Switch เท่านั้นอะที่เราเคยรีวิวไปแล้ว Vanguard อี เอ็กซ์ ก็เหมือนระบบอย่างนี้แหละมันแค่เปลี่ยนเป็นภาค D เฉยๆเปลี่ยนจากภาค V เป็นภาค D แค่นั้นเองนะครับมันเหมาะสำหรับคนที่ชอบ Vanguard อยู่แล้วและ อ่าไม่ได้มีตัว deck เล่นอะไรอย่างเงี้ยซื้ออ่าตัว deck ซื้อตัวเกมไปนั่งเล่นกับเพื่อนได้มันมีระบบออนลงออนไลน์ที่สามารถทำให้เราได้เล่นกับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าน้องๆถามว่าพี่ มันจำเป็นจะขนาดนั้นไหมแอตโตยังมองว่ายังเฉยๆอยู่เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะครับเรื่องตัวเกมกับเรื่อง season pass มันค่อนข้างแพงถามว่าตอน อี เอ็กซ์ พี่ยังซื้อได้เลยทำไมถึงบอกตอนนี้ซื้อไม่ได้ อี เอ็กซ์ มันไม่มีค่า season pass เพิ่มนะ เนี่ยที่เรากลัวคือเรากลัวเรื่อง additional card season pass นี่แหละเพราะว่า บางอย่างถ้ามันเกิดจำเป็นต้องใช้จริงแล้วเราจะเล่นเพื่อหวังจะเก่งจริงแล้วมันออนไลน์ได้มันจะยุ่งยากพอสมควรในระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ใครอยากเล่นก็สามารถซื้อเล่นได้แต่ถ้าสมมติว่าใครแบบเอ้ยพี่มันจำเป็นต้องเล่นขนาดนั้นมาเฉยๆและอีกอย่างหนึ่งที่แอตโตจะแนะนำเลยก็คือระบบเกมมันอะ ด้วยความที่ว่าเอาจริงๆอะไอ การบังคับอะเมาส์กับจอย เมาส์อ่ามันเป็นการบังคับแบบใช้ controller หรือว่าจอยพวกจอย controller มากกว่าที่ไม่ได้เป็นการใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดอะครับ บางอย่างที่มันจะควรทำได้มันก็เลยทำไม่ได้อย่างเช่นกดไปที่การ์ดแล้วก็ลากการ์ดแม่งลงไปเลยอ่ะมันจะทำไม่ได้มันจะไม่ได้เหมือนในซีโร่ที่เรานิ้วจิ้มแล้วก็โยนเข้าไปอย่างเงี้ยในสนามมันก็ยังโยนได้หรือไปวางในจุดที่เราจำเป็นจะวางได้แต่เนี้ยคือทำไม่ได้นะคือเราต้องกดแล้วก็ต้อง confirm และอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีเวลาเราใช้บอร์ดอ่าคีย์บอร์ดกับเมาส์อ่ะมันจะรู้สึกเลยว่า <coughs> มันยุ่งยากจังวะ แต่ถ้ากลับกันถ้ามันให้ใช้จอยอ่ะมันจะดูง่ายขึ้นเพราะว่าจอยมันไม่ได้ไปแตะตรงๆไม่ได้แตะที่ตัวการ์ดตรงๆมันเลื่อนไปเลื่อนมามันจะเล่นได้เร็วกว่านะครับก็นั่นแหละหลายๆมันมีหลายๆปัจจัยครับ ถ้าส่วนตัวคิดว่าซื้อในสวิตน่าจะดีกว่าน่าจะเล่นกันได้คล่องกว่าแล้วก็พกพาไปเล่นที่อื่นได้ด้วยแค่นั้นเองเนาะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิวไม่ได้รีวิวดิมาพูดถึงเจ้าเกม Vanguard Dear Days นะครับแล้วก็ตัวของให้ดูของตัว demo มันด้วยอยากลองสามารถโหลด demo ไปเล่นได้ครับโหลดฟรีนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเราอยากสนับสนุนพวกเราครับผมนะเพียงเดือนละห้าบาทสามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้ฝากแฟนเพจ VFT By TRAP Channel ครับผมชอบคลิปของเรานะครับเรามี special thanks นะครับสามารถอ่า special thanks ให้พวกเราได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ